ครับสวัสดีครับวันนี้เจอผมอีกแล้วนะครับอีฟนะครับเรามา open นะครับผมแกะกล่องงานอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสั่งซองสุ่มการ์ดฟุตบอลนะครับทีม AC-MILAN นะครับผม ไปประมาณ1ซองเดียวนะครับผมลองเอามาดูเล่นๆนะครับซองเดียว100 กว่าบาทนะครับถ้าเป็นทีมอื่นเนี่ยผมคงจะไม่สั่งนะเป็น AC-MILAN แล้วก็ ในปี 2011 ถึง 2012 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเป็นของยี่ห้อไหนนะครับนะเดี๋ยวเรามาแกะก่อนนะครับ นี่นะครับผม สั่งไปใน Shopee นะครับผม ร้านนี้นะครับเชื่อถือได้นะผมเคยสั่งไปหลายทีนะครับราคาก็กลางๆนะครับผม บางอย่างก็ แต่เขาจะมีโค้ดนะครับโค้ดลดให้ ทุกวันนะครับทุกวันนะครับจะมีโค้ดลด นะครับผม บางซองก็มีของเก่าๆนะครับผมการ์ดแมคโดนัลล์ปี89การ์ดรุ่นไมเคิลจอร์แดนนะครับผม ปี87นะครับลูกี้เบคแฮมนะครับ การ์ดที่เก่าๆนะครับผมมีเยอะมากนะครับผมไปดูกันได้นะ ก็แพ็คมาใช้ได้นะครับผม ซองเดียวนะครับผม กะว่าจะไม่รีวิวแล้วนะก็ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเรามารีวิวกันให้ดูนะครับก็มีซองเดียวนะครับเป็น AC-MILAN แพ็คมาอย่างดีนะครับ นี่นะครับผม จะเป็นการ์ดของเป็นการ์ด AR นะครับผม3ยูโรนะครับนี่ประมาณนี้เห็นไหม 3.9 ยูโร AC-MILAN นะครับผม Touch Player AR นะครับ ปี 2012 2013 นะครับเอาเป็น 2012 13 นะครับผมนี่มี มาริโอบาโลเตลี่นะครับผมนี่มีเนียงนะครับเนียง จำชื่อไม่ได้แล้วตัวนี้นะดังด้วยเบตตินะครับผม วัดโดหรือเปล่าว่าอัมโบซินี บาซินีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแล้วก็วินบินบัวเตงนะครับผม ดิซิโต้นะครับดิซิโต้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะมานี่ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับผมนี่ก็เป็นแบบนี้นะครับผมเขาก็จะบอกว่ามี4การ์ดนะครับแล้วก็1ไม้ mini book นะครับผมราคา 3.90 ยูโรนะครับมีการ์ด4ใบแล้วก็ mini book 1ใบนะครับผม เป็นการ์ด AR เป็นแบบไหนไม่รู้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม อ๋อเป็นของยี่ห้อ Touch Player นะครับนี่ประมาณนี้ มาเดี๋ยวเรามาแกะกันโอ้แกะง่ายครับผม ซองแกะง่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะให้พี่ประเดี๋ยวเป็นคนลุ้นนะครับ4การ์ดแล้วก็ มี mini book ด้วยโอ้ แบบนี้เหรออ๋อ นี่นะครับผม อ๋ออันนี้เป็น mini book แล้วก็มีการ์ดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู mini book ก่อนนะนี่ อ๋อ mini book ก็จะบอกนะครับมี player อ๋อเป็น player แบบนี้นะ ประมาณนี้นะครับผมนี่ เป็น AR การ์ดด้วยนะเป็น AR การ์ดเอชาราวีนะครับผมนี่ก็จะมีบอกรายละเอียดนะ มันเป็น checklist นะครับ checklist ประมาณนี้ ครับ เดี๋ยวจะให้พี่ประเดี๋ยวเปิดหนึ่งใบครับพี่ประเดี๋ยวเปิด เปิดเลยครับผม โอ้โหเป็นลายเซ็นครับโอ้โหเป็นลายเซ็นของ กัมเปียโนปาซินี่2023นะครับเป็นลายเซ็นนะครับผมโอ้โห สุดยอดมากนะครับพี่ฟาเดลนะครับลูกชายได้ลายเซ็นนะครับของปาซินี่นะครับผมนี่นะครับผมหนึ่งใบ ปาซินี่หนึ่งใบไปแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมบ้างนะครับเป็นโอ้โหเป็นลายเซ็นด้วยนะครับผม อินซินโย อินาซิโออัมบาเต้นะครับนี่ครับตำนานของอิตาลีและ AC-MILAN นะครับเป็นลายเซ็นด้วยโอ้โหสวยๆนะครับ เป็นลายเซ็นแบบพิมพ์นะครับแบบพิมพ์นะไม่เป็นไรนะแต่มันก็ ทีมรักนะครับเป็นพิมพ์ก็เราก็เอานะครับ ใบต่อไปครับผมให้พี่ฟาเดียวเปิดครับ เป็นใครโอ้เป็น คริสเตียนแอบเบียตินะครับเป็นนายประตูนะครับผมนี่นะเป็นลายเซ็น ก็ใบสุดท้ายนะครับผม เป็นโอ้โหนายประตูนะครับมาโกอามิเลียนะครับมาโกอามิเลียนะครับผม ไม่ได้เอชาลาวีนะครับไม่เป็นไรครับผม นี่นะครับผมแล้วก็มีการ์ด4ใบเป็นการ์ด AR สวยนะครับเป็นการ์ดแบบนี้นะ ถ้าใครชอบทีมแมนยูนะครับก็สามารถเก็บสะสมได้นะมีรูปนักฟุตบอลแล้วก็มี ลายเซ็นด้วยเป็นแบบพิมพ์ ก็ยังดีนะครับผมว่านะใช้ได้นะเข้าท่านะครับผมนี่ ก็มีประมาณนี้นะครับนี่ นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ TikTok และ YouTube ไปด้วยนะครับผมมีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปไปเลยนะครับผมสวัสดีครับ
<sniffs>